คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากลับมากันครับกับ Fishing God นะครับ วันนี้เรามี point เริ่มต้นกันนะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย point นะครับทุกคน โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป มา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 
Dragon King
โอเค มาถุงมาไหมถุงมาไหมโอ้ถุงไม่เข้าเลยว่ะ เฮียแล้วเนี่ยอุ้ยราชาโอเคมาอยู่ มาได้ไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ยังถือว่าพอได้นะครับ โอเคมาอุ้ยปุ่มเปิดสว่านมาผมรอบนี้ โอเค ขอดีแล้วกันนะปล่อยประมาณสักเอาหกแล้วกันเอ้ยห้าห้าเหมือนเดิมห้าเหมือนเดิมไป โอเคอู่ได้น้อยว่ะทุกคน เชี่ยสามร้อยกว่าเองโอเคไม่เป็นไรช่างมัน ลุยต่อเท่าที่มีแหละ เออทางยังมาอยู่ อือหือ ขอบคุณนะแม่งกระพุนติดครับผมอุ้ยติดราคาไปสี่ร้อยครับโอเคตอนนี้น่าจะได้ point คืนแล้วนะผมหลังจากนี้ก็จะเป็นกำไรล้วนๆนะถ้าเกิดสมมุติผมยิงเข้าต่อเนื่องได้นะอุ้ยได้มาสองพันแล้วครับผมมาบวกมาห้าพันนะตอนนี้ อ่าว่าปูไปเลเซอร์ครับโอเคอย่างนี้มีลุ้นแน่นอนทุกคน มาเหมือนเดิมครับผมปล่อยตอนห้านะครับรอห้าเลยเจ็ดหกห้าไป อืมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะก็ส่วนใหญ่เป็นอืมมันก็ตัวไม่ใหญ่มากแล้วก็อ่ะพอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคปลาทองมาผมมาวานทองวานทอง วานทองมาไหมวานทองมาไหมโอ้วานทองไม่มาวะ มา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  อืม เริ่มไม่ค่อยเข้าอีกแล้วนะตอนนี้ โอ้มึงอย่าเผ็ดกับกูนักดิอย่าเดือดกูนักมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอเคแมวพูดมาแล้วครับโอเคเดี๋ยวอยู่ในกำไรนะผมแต่มันเริ่มลดเยอะแล้วว่ะ โอเคขอดูอันนี้มาเท่าไหร่อุ้ยเจ็ดร้อยโอเคไม่แย่ไม่แย่ แต่ตอนนั้นนี่ผมว่าผมมีเยอะกว่านี้นะโอเคช่างมัน เอา ตัวนั้นจะกระติบกลางเหรอเอ้ยมาครับ โอเค ได้สองพันครับผมมา อันนี้ถือว่าสวยงามมากนะตอนนี้อยู่ที่อ่าสามพันเจ็ดตอนนี้เมื่อกี้เหมือนขึ้นมาสี่พันนะครับอ่ะแต่ก็ขอดูอีกแป๊บนึงแล้วกันเผื่อได้อีกนะทุกคน โอ้โหเริ่มไม่ค่อยเข้าแล้วว่ะเฮีย โอเคอุ้ยอุ้ยมาเนี่ยดีดกลับมาสี่พันละดีดกลับมาสี่พันละโอเคปลาทองมาโอเคพวกปลาทองถือว่ามาอยู่นะครับผมวันนี้นะตอนนี้อยู่ที่สี่พันห้าร้อยนะครับจริงๆผมสามารถพอได้เลยเท่ากับว่าผมได้กำไรมาถึงสามพันเลยนะแต่อ่ะขออีกสักนิดนึงจะพยายามไม่ให้เกินสามพันห้าแล้วกันนะครับเพราะดูต่ำกว่านั้นคือผมจะพอจริงๆนะไม่เล่นต่อแล้วนะครับทุกคน อืมซึ่งน่าจะดูต่ำกว่านั้นว่ะงั้นวันนี้น่าจะจบคลิปประมาณที่ สามพันห้าร้อย นะครับผมแต่ก็ถือว่า ยังโอเคอยู่นะเอ้ยโอเคยังดีดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย โอเคดูทรงไม่น่าได้แล้วก็ประมาณนี้กันทุกคนวันนี้ก็จบคลิปที่ สามพันห้าร้อย นะครับผมก็ถือว่าโอเคมากแล้วทุกคนในคลิปนี้นะครับงั้นวันนี้ผมขอจบคลิปเปิดเพจที่ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย